หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถูกไหม แล้วก็ หกร้อย แน่นอนถ้า จี ดี พี โต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะถึง หกร้อย ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อ้าว ตอนนั้นเราก็ดีใจแล้ว เราก็ตีมือแล้วว่าแบบ โอ้ สี่ร้อย บาทมาแน่แล้ว เดือนที่หนึ่งมกราคม พอรัฐมนตรีเข้ากระทรวงเท่านั้นแหละ อ้าวเฮ้ย
เงียบ
บอกว่า สี่ร้อย อาจจะเป็นไปไม่ได้
ตายแล้วดีที่เขายังตอบนะไม่ได้เงียบไปเลย
เออ ได้ ถ้าเงียบยังพอดีใจว่าน่าจะเชื่อฟังคำพูดของนายกรัฐมนตรี แต่พอ พอกลับเข้ากระทรวงปุ๊บบอกว่า สี่ร้อย เนี่ย เดี๋ยวจะปรับให้ตาม เอ่อ มาตรฐานวิชาชีพอะ ปรับตามทักษะวิชาชีพ
ก็เป็นการยูเทิร์นรถแบบกระทันหัน
แบบดริฟ
ฟึบ
ดริฟ
คือสี่ร้อยทุกคนแบบกู้บงกู้บ้านเพิ่มดาวน์รถเพิ่มแบบอ้าว
อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไม่เหมือนที่คุยกัน
เออ ก็ ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ยังไงแรงงานเราเดี๋ยวตามกันต่อทวงกันต่อเนาะ เพราะว่าถ้าเขาดิฟได้ เดี๋ยวเราจับเขาดิฟอีกรอบนึงก็ยังได้นะว่าถ้าเศรษฐาพูดมาแล้วนะคะ แล้วกระทรวงแรงงานไม่ฟังเนี่ย ตกลงต้องทำยังไงนะคะ เอ่อ จะยังควรมีรัฐมนตรีคนนี้อยู่หรือเปล่าที่ไม่ฟังนะคะ คำบัญชาของนายกรัฐมนตรีอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เพราะว่าเขาพูดกลางสภาว่าจะ สี่ร้อย บาทหนึ่งมกราคมแล้วรัฐมนตรีแรงงานจะมาบิดเบือนคำพูดแบบนี้เนี่ย มันก็เสียความน่าเชื่อถือกันทั้งแผ่นดินกันทั้งรัฐบาลนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตามต่อกันอย่างแน่นอนนะคะ
มีใครสนใจนโยบายอื่นๆอีกไหมครับ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับตัวเองหรือครอบครัว
เป็น ค่ะสามารถถามได้นะคะในขณะที่กำลังรอทุกท่านถามคุณไปอีกนิดนึงอ่ะสี่ร้อยเนี่ยผู้ประกอบการเป็นยังไงเขาจะรู้สึกอะไรไหม
เขาก็บ่นอยู่แล้ว ผู้ประกอบการก็บ่น
แต่เขาก็จะเขาแค่กำไรน้อยลงนิดเดียว
ว่าแต่ว่าก็ก็ต้อง
ต้องมีนโยบายอื่นประกอบ
มันต้องมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาไงคะ
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยมันเดือนอะไรแล้วเนาะ นี่มันคือกำลังจะเข้าสู่เดือนตุลาคมอยู่แล้ว
อ่า
แล้วบอกว่าจะขึ้นจะให้ขึ้นเดือนมกรา บางคนเขาก็ปรับตัวไม่ทันจริงๆครูเนาะ
ค่ะ
บางทีเขาก็เขาก็ต้องมีเตรียมแบบเอ่อเตรียมของเตรียมวัตถุดิบเตรียมต้นทุนสินค้าอะไรต่างๆ หรือว่าควรจะต้องคำนวณว่าควรจะต้องจ้างเพิ่มไหม หรือไม่จ้างเพิ่มดี หรือว่าจะปลดใครอย่างเงี้ย เขาต้องวางแผนล่วงหน้า ดังนั้นเนี่ยมันถ้าถ้าสามเดือนเนี่ยเขาเตรียมตัวไม่ทันเราก็ต้องมีการเยียวยาเนาะ
อ่า
อย่างตอนที่ก้าวไกลทำเนี่ยก็จะมีในช่วยในเรื่องของประกันสังคม มีเรื่องเงินกู้มีอะไรต่างๆที่จะ
ลดภาษี
เอ่อช่วยลดหย่อนภาษีให้กับผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
แล้วนายกมีพูดเรื่องพวกนี้ไหมคะ
เนาะ ยังไม่ได้ยินเลยครู
ตายแล้ว
ไม่ได้ยินเลย แต่ว่าก็มีก็เริ่มมาแล้วเริ่มมีเริ่มมีแบบพวกเอ่อภาคธุรกิจที่เสียงดังๆเนี่ยเขาก็เริ่มออกมาบอกว่าเออ
ทุก ทุกโล โฆษณาซันซิลอีกแล้ว
<laughs> เออว่าแบบเอ้ยไม่เอาสี่ร้อยอีกแล้วเออ
เออ
นี่นี่ก็ลดให้สุดๆแล้วนะจากสี่ร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อย
อืม
เอาแต่จริงๆนะอันนี้พูดแบบตรงๆอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไม่ได้บอกต่อ ค่ะ
เรื่อง สี่ร้อย
โทษนะคะมาข้างหน้าเลยค่ะเสียงจะได้ไลฟ์ไปด้วย
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เข้าไลฟ์
ไม่เสียงก็จะได้ได้ยิน
ไลฟ์เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องอายนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แต่อย่ายืนบังกล้องค่ะ
ก็อยากในเรื่องที่เมื่อกี้เราคุยกันในเรื่องแรงงานนะครับ ก็ สี่ร้อย เนี่ยมันก็คือในส่วนหนึ่งที่ทางคุณไหมจะไปพูดกับทางรัฐมนตรีและคราวนี้ที่ได้ข่าวมาอีกหนึ่งสิ่งก็คือในเรื่องของสัดส่วนแรงงานต่างด้าว ที่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะนายจ้างเนี่ยเขาต้องการที่จะลดต้นทุนกับแรงงานไทยที่เรียกร้องแต่ค่าแรงขึ้นมา เขาก็หันไปจ้างแรงงานต่างด้าวโดยสัดส่วนในส่วนของปีหน้าน่าจะอยู่ประมาณครึ่งครึ่งคราวนี้คุณไหมพอจะไปพูดกับรัฐมนตรีได้ไหมในเรื่องของสัดส่วนแรงงานคือแรงงานต่างด้าวควรจะปรับลดลงหรือไม่ควรนำเข้าแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเราเพิ่ม เพราะว่าในส่วนตรงนี้นอกจากที่จะเป็นการแย่งสัดส่วนการจ้างงานของคนไทยและมันก็จะมีในเรื่องของมันจะได้สำหรับนายจ้างที่เขาคนไทยทำงานนะเราอยากให้คนไทยทำงานนะคือคนไทยบางคนเราอันนี้ผมด้วยความที่ทำในส่วนของกลุ่มหางานจังหวัดเข้ามาก็จะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่มีงานทำทั้งทั้งที่หลายๆบริษัทเนี่ยเขาต้องการอยากได้แรงงานแต่ณตอนนี้หลายๆที่เนี่ยเขาไปจ้างแรงงานต่างด้าวแทนเรื่องการในการลดต้นทุนก็เลยอยากจะฝากในส่วนของคุณไหมไปกระทุ้งในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานว่าถ้าขึ้น สี่ร้อย ตามนโยบายที่นายกพูดแล้ว และนายจ้างไม่ไหวไปจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะทำยังไงครับ
แต่จ้างแรงงานต่างด้าวก็ต้องจ่ายสี่ร้อยค่ะแต่ว่าคืออย่างนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าไม่ยังไม่เห็นนะคะอันนี้น่าจะเป็นข่าวลือเนาะเพราะว่าถ้ามันจะต้องออกประกาศอะไรเนี่ยเราน่าจะเห็นตัวร่างแล้วปัจจุบันเนี่ยมีการกำหนดไว้อยู่ที่เอ่อหนึ่งต่อสี่เนาะก็คือถ้าจะจ้างเอ่อแรงงานข้ามชาติหนึ่งส่วนก็คือต้องจ้างแรงงานไทยประมาณสี่ส่วนนะคะเอ่อดังนั้นเอ๊ะหรือว่าหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่ถูกต้องแล้วนะคะเอ่อก็ก็ต้องบอกว่าไม่ยังไม่ยังไม่เห็นนะคะเรื่องครึ่งครึ่งเนี่ยไม่ยังไม่เห็นค่ะ
อ่าขอบคุณสำหรับคำถามขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แต่ถ้ามีบริษัทไหนก็มาแจ้งได้นะคะเชิญค่ะขอเชิญค่ะมาข้างหน้าเลยค่ะ
ก็มีสองคำถามนะครับคำถามแรกก็คือว่าเอ่อ wallet มันถ้าเอ่อถ้าประชาชนเอาไปใช้ในการซื้อพวกที่มันเป็นสินค้า import เนี่ยมันก็จะทำให้ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้มีการ circulate ตรงนี้จะมีการคุยกับทางรัฐบาลอะไรยังไงบ้าง
คืออยากให้เงินอยู่ในประเทศอย่างนี้เหรอคะ
เพราะว่ารัฐบาลบอกเขาเขาจะทำให้เกิด circulate เท่ากับเขาแต่ถ้าเกิดสมมุติได้มาหมื่นหนึ่งไปซื้อมือถือเนี่ยมันก็จบเพราะมันมันเป็น import มันไม่มี circulate นั่นคือคำถามที่หนึ่งนะครับส่วนคำถามที่สองก็คือว่าหลังจากหลังจากที่ได้เป็นรัฐบาลแล้วผมไม่ได้ยินเรื่องของความคืบหน้าว่าครอบครัวละสองหมื่นเขามี pattern ในการที่จะอะไรยังไงบ้างเพราะว่าผมมองว่าตัวนี้คือตัวที่จะทำให้เศรษฐกิจมันมัน move ได้มากกว่าเงินในความรู้สึกนะครับฝากไว้สองคำถาม
อ่าค่ะ
อ่ะใครตอบ
ตายแล้วดูซิผู้เข้าชมของเรานี่แบบยิ่งกว่ากรรมการการประกวดนางงามอีกนะคะอ่าขอเชิญค่ะ
เออ ใช่เลยค่ะก็ตรงประเด็นเลยนะคะเรื่องของการที่มีสินสินค้าเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งมันต้องมาจากการที่นำเข้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่แค่ว่าเอ่อถ้าเป็นสินค้า
เออ
import แล้วจะหมุนได้ไม่ไม่เยอะรอบอย่างที่โฆษณาไว้อย่างแน่นอนแต่ว่าเอ่อยังมีข้อกังวลอีกเรื่องหนึ่งเนาะนักเศรษฐศาสตร์เขาก็เตือนเตือนกันมา ของการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะว่ายิ่งไปกระตุ้นให้มันมีการบริโภคนะซึ่งก็จำนวนมากของสินค้าที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากการนำเข้านะคะพอไปมีเงินขึ้นมาเพิ่มให้ช็อปกันอีกคนละหมื่นเนี่ยยอดนำเข้าเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ยิ่งจะทำให้การขาดดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลการค้าเนี่ยยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเนาะเอออันนี้ก็ไม่ใช่ผลแค่ว่ามันจะหมุนได้น้อยแต่ว่าเอ่อแล้วแน่นอนว่าเราก็ทำขาดดุลของทางฝั่งการคลังด้วยก็ก็เท่ากับว่าเราก็ยิ่งใช้เงินกันอย่างมือเติบก็เท่ากับว่าขาดดุลแฝงเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันแล้วอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปค่ะและกระตุ้นการบริโภคค่ะ
ตอนนั้นเราเลยคิดครับเราเลยคิดถึงหวย
คำถามที่สอง
เอส เอ็ม อีเป็นต้นห่รือเรียกว่าหวยใบเสร็จก็ได้เพราะเราอยากให้มันตรงจุดที่
ใช ใช่ อ่าฮะ
เอส เอ็ม อี มากกว่า
ถูกค่ะคำถามที่สองอะไรนะคะ
อืม
สองหมื่นใช่เราก็เราก็งงเหมือนกันว่าตั้งแต่หาเสียงเสร็จปุ๊บก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลยพอเลือกตั้งเสร็จก็ก็ไม่พูดถึงสองหมื่นบาทต่อเดือนอีกเลยเนาะแล้วก็
ครอบสองหมื่นต่อครอบครัว
เอ่อตอนแรกเนี่ยมันฟังเหมือนกับว่าเป็นการเอ่อทำสิ่งที่เรียกว่า negative income tax ชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะ
ครับ เงินคืนอะไร
แก้จนแก้จนเงินโอนคนขยัน
เงินโอนคนขยันครับครับ
เออก็คือว่าสมมุติว่าเราทำงานเหน็ดเหนื่อยเนาะได้เงินเดือนละหมื่นเดี๋ยวรัฐบาลก็จะจ่ายให้เพิ่มให้ได้สองหมื่นถ้าเราทำงานอย่างขยันขันแข็งได้เงินเดือนละหมื่นห้ารัฐบาลก็จะจ่ายเพิ่มอีกห้าพันให้เรากลายเป็นสองหมื่นแล้วก็คือทุกคนก็จะสตาร์ทที่สองหมื่นเท่ากันหมดเนาะเออซึ่ง
อันนี้คือเงียบไป
ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจอยู่เพราะว่า
เงียบ
เนียนเทียนมี่มี่โฆษณาแป้งเค้กอีกแล้วนะ
เงียบแบบไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากนโยบายนี้อีกเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจับไต่ได้เพราะว่าพอไปดูตัวที่นโยบายที่ส่งกกตอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าปกตินโยบายเนี้ยมันต้องใช้เงินเนาะเราก็ต้องใช้เงินระดับระดับหนึ่งเลยเนาะเพราะมันต้องเติมมันต้องเติมเงินให้ให้กระเป๋าตังค์คนทุกคนเอ่อก็ปรากฏว่าบอกว่าไม่ใช้เงินไม่ใช้งบประมาณเลยสักบาทเดียว
อืม
บอกว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจดีจะกลายเป็นแบบนั้นเอง
อืม ใช่
ซึ่งก็คือโดนแหกตานะคะท่านผู้ชม
อืม
โดนแหกตาค่ะ
ถ้าที่
มันไม่ใช่นโยบายจริง มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราคิดคำนวณเอาไว้ ไม่ใช่เงินโอนคนขยัน
ถ้า ถ้าช่วยคิดตาม logic เขานะครับก็คือเอาความหวังไว้ที่ growth นี่แหละนะเชื่อว่า growth ดีคือเศรษฐกิจเติบโตปีละห้าเปอร์เซ็นต์แล้วพอเศรษฐกิจดีเงินหมุนเยอะเนี่ยค่าแรงก็จะขึ้นแต่จะมีเงินเดือนปริญญาตรีนะที่เขาที่เขาจะทำอ่าเนี้ยเขาตั้งงบประมาณเอาไว้แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเท่าไหร่
ไม่รู้ ใช่ เพราะว่าตอนนั้นก็คือคุยกับเราเนาะตอนจะตั้งรัฐบาลกับเราแต่ว่าพอไม่ได้ตั้งรัฐบาลกับเราแล้วก็ไม่รู้ยังจะทำอยู่หรือเปล่า
ครับ อืม จริงเรื่องนี้ก็น่าเอามาคุยนะว่า
เงินเดือนปริญญาตรีว่า
ว่า
คุยอะไรกันไว้
รัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกลในตอนนั้นจะทำอะไรบ้าง
เออ
หรือไม่ทำอะไรบ้าง
เออ
เพราะเอาจริงๆเราก็เข้าใจข้อจำกัดหลายอย่างนะเพราะตอนนั้นน่ะที่เตรียมจัดตั้งรัฐบาลช่วงฮันนีมูนพีเรียดระหว่างเดือนไหนถึงเดือนไหนนะ
เดือนเจ็ด
พฤษภามิถุนากรกฎาได้ไหม
อ๋อพูดผิดเออพฤษภาถึงเดือนเจ็ดใช่
เออ สักสามเดือนได้ก็เอางบมากางเลยเนาะว่าเงินปีนี้จะเหลือเท่าไหร่แบ่งกันยังไงอ่าแล้วก็คำนวณมาว่าแต่ละฝ่ายอยากใช้เงินกับอะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งผมผมเห็นสองแนวทางที่ต่างกันเลยนะไอ้ฝั่งก้าวไกลโดยคุณศิริกัญญาเนี่ยคำนวณละเอียดมากลงลงแทบจะลงทศนิยมในการใช้งบประมาณแต่ละโครงการ
ตายแล้ว สุดฤทธิ์จังเลยอะ
พร้อมโชว์ Excel ตลอดเวลา
เวลาคุยกับคนใหม่
อยากโชว์ด้วย
ต้องคิดให้ทันด้วยนะ
อยากโชว์ Excel ด้วยว่าคำนวณมายังไง
เออ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมาแบบตัวเลขกลมๆว่าพักหนี้เกษตรกรใช้เงินเท่าไหร่ซึ่งโอเคมันมันเป็นวิธีคิดคนละแบบ
ค่ะ
เพราะว่าฝั่งเพื่อไทยอาจจะคิดว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วจัดการราชการอีกที
เอาแบบคร่าวๆใช่ไหม
อ่าเอาแบบคร่าวๆก่อนแต่มันแต่ว่า
แต่พอเออพอเราคิดเสร็จแล้ว
แต่โดยรวมเราพยายามขีดร่วมกันว่างบประมาณปีแรกอ่ะต่อให้เราอยากทำแม้แต่ฝั่งก้าวไกลเองนะอยากทำอะไรเท่าไหร่มันก็มีความจำกัดของมันอยู่กว่าจะเริ่มได้จริงๆอาจจะปีงบประมาณหน้าที่จะพอเห็นน้ำเห็นเนื้อที่จะทำอะไรในโครงการของตัวเอง อืม
ใช่
มาถึงคำถามนี้นะคะทุก